สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะเมื่อนี้ข้าวสิพาพี่น้องมาเล่นกับไก่งวงพี่น้อง มาอยู่กับจัมโบ้เบิดมือจ้าเมื่อนี้ ตื่นเช้ามากกับโวยวายเฮ้ย จัมโบ้ จัมโบ้ มานี่กันนะ มึงห้องหยัง ฮะ เมียหายบ่ เมียหาย กูสิไปหาไสมาให้มึงบัดนี้ กูหูนะมึงติ กับเมียมึง เออ เมียมึงไปใส่ มันไปใส่เกาะ เปีย เอา เดี๋ยวกูไปนำหาให้เด้อสันเด้อ เอาอยู่บ่ เออ เดี๋ยวกูไปนำหาให้ เออ มันไปใส่เมียมึง ฮะ มันอยู่ใส่ โอ้มันมีกิ๊ก เออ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  เออหูแล้วหูแล้ว เดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวไปหาให้ เมียเฮียโอ้ มาแล้วเมียมาแล้ว เงียบแล้วบัดนี้ เมียมาแล้ว เหลือตัวหนึ่งมันไข่อยู่พุ่น อยู่ในกอไผ่พุ่น มึงเอาแค่นี้ก่อนมึงจะเอาอะไรเยอะแยะ เมียเขาก็พักฟักไข่ดิ เฮ้ย เออ พี่บ้า จัมโบ้ จัมโบ้จ๋า อุ้ยอันเจ็บจังจี อันเจ็บจังจี อย่า อีโบมันด่ามึงอะโบ โบมันด่ามึงอะ หน้าหมามันว่ะ <laughs> นั่นเดเมียมึงออกมาแล้วจัมโบ้ นั่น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  มาแล้วครบแล้วสี่ตัว สองแม่กำลังฟักไข่อยู่ ไข่เต็มหังหนึ่งพี่น้อง จัมโบ้จ๋า ส่วนเว่าหยังก็เว่า อืม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องมันไข่พี่น้อง เดี๋ยวกูไปดูไข่ให้นะ พี่อะ เฮ็ดคอกไว้ให้แต่ว่าบ่ไข่ให้นะ โอ้คือขยะสกปรกแล้วเนาะสวน นี่เก็บกวาดเลย สูสองโตบ่ต้องเลย ไปเบิ่งไข่เพิ่นไข่ไว้เดี๋ยวสิไปเก็บไข่เพิ่นไปเข้าห้างไว้ โอ้ เอ้ยมีอีหลี โอ้มักสนเนาะหยุด จริงเพิ่นมาไข่ไว้สองหม่องหาบ่เห็นอีกหม่องหนึ่งอุ้ยนี่ สองหน่วย สองหน่วยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิเก็บไปไว้ห้างเพิ่นเด้อ ให้เพิ่นไปฝักอยู่ในห้าง โอ้ย จะเลิกเท่าไหร่ อุ่นๆเลยจ้าพี่น้อง นี่ มา ก็คือจางไข่ไดโนเสาร์นี่แหละ เครื่องไข่เป็ดเครื่องไข่ไก่ หน่วยคือไข่เป็ดแต่มีลายคือไข่ไก่มา ลายสีน้ำตาล เนี่ยจ้าพี่น้อง เพิ่นกำลังฟักอยู่สองเม ประมาณสิบห้าหน่วยนี่แหละ แล้วก็นี่ห้างใหม่นี่ นี่ สีและ เพิ่งไข่เมื่อกี้มือได้นี่ หกหน่วยละพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ฟัก เอาใส่เองเองเองแดง เอาทางสี เพิ่นฟักน้ำกันอันนี้ เราบ่อยากแยก ให้เพิ่นฟักรถ เรามาท่องกอไก่กันไหม เรามาท่อง A B C กันไหมเอาไหม A B C เอาไหม A A B C C D เยี่ยมมากน้อง E โอ้ยแก้ว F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  ถึงเวลาให้อาหารแล้วค่ะ อันมักฮุงหมดเจาะ จัมโบ้มากินข้าวเร็ว เห็นไหมอะไรเนี่ย อ๋อ ของโปรด นี่แม่นปะ แม่นของโปรดปะ มาละซู มันอยากกินมาซู มามาเอานี่ เร็ว อ่ะ มาเอาเองสิถ้าอยากกินอ่ะ เร็วๆ แซ่บเด้จัมโบ้ บ่งอกูอีก บ่งอกูอีกเดี๋ยวเอาเอา กิน เอา ของโปรด แสบแห้งมาเถอะ ติ ไม่ขู่กันเลย กำลังนอนเว้นอยู่ เพิ่นมาอีหยังแถวนี้ ฮะ มึงมีหยังกับกู จำบ่ มึงต้องการอะไรมึงมาวนกูหลายรอบแล้ว กูบอกว่าร้านมันบ่เปิดดิ ขายห้ำน่ะ เพิ่นบ่อยู่ สิไปซื้อใส่ให้มึง มึงกินบักหุ่งละพอแล้วมื้อนี้เนาะ ข้าวสารก็เบิดติบักละ โอ้ยเจ้าของอีหยังบ่เอาข้าวสารมาให้คนวะ โอ้คนหิวข้าวบ่ เออ โอ้ย หิว หิวก็หิวตัวเนาะเฮ็ดจังได มีเงินเหย <laughs> ไปละ วนมาหลายรอบแล้วมาอย่างต้องการหยังวะ <laughs> มาใหม่กันนะ มาคุยกันเจ๊ โบ อีโบกับบักจัมโบ้ ชื่อเหมือนกันซะด้วย มันอยากได้หยังวะ จัมโบ้ กลับมา โอ้เจ๋อเจ๋อมึงเข้าคอกเองเด้อสี่โมงน่ะหัว กูบ่ไปต้อนเนี่ยกูขี้คร้าน ห้ำเบิดพี่น้องบ่มีห้ำให้เพิ่นกินมื้อนี้ โรงสีบ่ปิดบ่เปิด <laughs> กูอะสิถามมึงว่า มึงมาหยังกับกูหลายรอบแล้วมึงมาหากูเนี่ย ฮะ นั่นนั่นนั่นมาแล้วก็ไปไปอีกแหละ <laughs> รอบที่สาม